ที่ว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วครับผม
อ่า ครับ เออเออ
วันนี้เราจะทำการ
เดี๋ยวผมสิต้มลองเบิ่ง
เปลี่ยนนะครับผมวาล์วน้ำนะครับผม
เอาตัวนี้อยู่เนาะ
นี่ครับ
พันสาม
นี่
เนี่ยถิ่มลงไปเลย
นี่
อ่าครับเดี๋ยวผมคือ
ตอนนี้
มันมันสิเปิด มันสิเปิดของมันเอง
เปิดบ่ติเออเดี๋ยวผมดูนะ
อ๋อไปทิ้งลงอันนั้นเนาะว่ามันเสียหรือไม่เสีย
แปลว่าใส่ได้เนาะ
ฮะ
แปลว่าใส่ได้เนาะถ้ามันเปิด
ไหนดู
เออ
เต็มที่
นี่ครับผม ถอดออกมาแล้วครับผมนี่ เห็นไหมครับอันนี้วาล์วตัวเก่าครับ แต่มันก็ยังใหม่อยู่เลยเนาะ นี่
มันก็ใหม่เลยซื้อไหม
ซื้อไหมเนาะ
เออ อ๋อบ่
<laughs> ซื้อบางอย่างนี่
ก็ซื้อได้นี่
อ๋
ซื้อว่าถึงเดือนเลย
ซื้อพร้อมเฮ็ดกับกระเจ้ามาเฮ็ดกลางคืนนั่นดิฮะเดี๋ยวก่อน
อ อ๋อ
ก็ก็ไปซื้อมาเออ
ซื้อกับมาเปลี่ยนกับตอนมาเฮ็ดอ่ะ
แล้วโอ้ซื้อมาแล้วเออเออเออ
แม่น มันก็ใหม่เลยเนาะซื้อบางอย่างนี่สร้างว่าสร้างเป็นว่ายังบ่เกี่ยวเอาไปซื้อมาเอาแล้วแต่ดอก
ครับ อ๋อมันไม่เกี่ยวนี่ไงครับผม จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับผม
เออนะเดี๋ยวขอเทียบ
นี่ครับผมตัวนี้นะครับวาล์วนะครับผม
นั่นน่ะเบิ่งฝาเออนั่นเบิ่งอันนี้มันคนละอัน
นี่ ตรงนี้มัน ถอดน็อตแค่สองตัวครับผมนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับมันอยู่ข้างในก็ถอดง่ายครับไม่ยากครับถอดวาล์ว
ถอดเองเลย
วาล์วน้ำ
ถอดเอง
นะครับ อ๋อกำลังเช็ดอยู่ครับ นี่ครับผมซื้อมาเปลี่ยนตอนนั้นมันเท่าไหร่นะมันห้าร้อยเท่าไหร่นะพี่ ตัวนี้
ยักลืมไม่ได้ว่าห้าร้อยหรือหกร้อยเนาะเออ
ห้าร้อยกว่าเนาะ อ่าประมาณห้าร้อยกว่านะครับเนี่ย ใส่ไปแล้วมันน้ำมันไม่แรงครับเปิดทำงานไม่ดี เลยก็เลยไปซื้อมาใหม่ครับเก้าร้อยเก้าร้อยห้าบาทตัวนี้เป็นของแท้นะครับของโตโยต้านะครับผม นี่ อันนี้ต้องไปซื้อที่ร้านที่เขาขายของโตโยต้าเฉพาะเลย ร้านนี้เขาจะเป็นขายของแท้หมดนะครับผม แถวอ่อนนุชครับ
ว้าวคุณสร้าง้
โอ เวลาใส่ไปแล้วมันน้ำมันปั่นมันเป็นฟอง
อ่าบ่มันมันหมุนบ่เต็มที่เลยนะแทนที่อัน
อ๋อ
เฮาเล่นฮอดแปดสิบขึ้นมันคือลูกพี่ทูลว่าวาล์วมันสิเสียงวาล์วมันสิเปิดแม่นบ่ล่ะ
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นอืดๆแต่รถเฮาน่ะบ่แต่รถเฮาบ่เป็นหยังรถเฮาน่ะเบิ่งอาการน่ะก็เลยคันอันนี้ปุ๊บแล้วจังสิเปิดฝา
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
มาตรการสุดท้ายบาด
ก็เลยซื้อมาใหม่เนาะ
เออ
ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
ก็เลยเอาอันนี้มาลองเบิ่งอ่า
อืม
ดูโปรเกนผาอย่างเดียว
เออประเก็นฝาอย่างเดียว
โปรเกนฝามันใน
แม่น
ถ้าไม่หายก็ประเก็นฝาสูบอย่างเดียว
สร้างสร้างเพราะว่าก็ประเก็นฝาเนาะ
ครับโอเค
ประเก็นฝานี่
แก้ตัวนี้ดูก่อนครับ
แม่นแม่นครับ
ทากาวตรงซีลครับ
ทากาวแล้ววิ่งผิวเลยนะ
เออมันมันบ่มีปัญหาอย่างเด้
ครับ
ฮะเดี๋ยวไอ้
นี่ครับ
เออผมยังจะเอาสามดางอันนี้คืนให้อยู่ผมไปซื้อมาใส่แล้วมันเป็นทองแดงอันนี้
โอ้ยสุดยอด
คักขนาดเลย อ่าสายนี่ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเอาไล่เบิ่งหมดนะ
อ่าฮะ
แล้วกับอะไรงูนี่ล่ะสาย
เดี๋ยวใส่ เออผมก็ใส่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 แต่อัน
ไปไปซื้ออะไรแท้ในอ่อนนุชนี่บ่
บ่แล้วอันนี้ร้านแก๊ส
อ๋อร้านแก๊สอ๋อมันมีมาขายแล้วเนาะ
ร้านแก๊ส นี่แต่เมื่อนั้นซื้อมาพิษซื้อฟ้าออกนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
เออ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 
อันนี้เอาเอาถอดไปเทียบเอา
อ่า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 
เออ
ร้านนี้บ่เสรีไทยนี่
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ร้านแก๊สแต่มีนี่มีหมด
โอเคนี่ทากาวครับผม
แต่ว่าที่ซื้อมาเสร็จเท่าไหร่ดีฮะ
เนี่ยสาย
กันน้ำ
ไม่ไม่ไม่เท่าไรครับครับ
เดี๋ยวน้ำมันจะรั่ว
สิบอะไรพวกนี้ผมซื้ น่ะ
มันมันจะมีมาอย่างนี้เลย
เรียบร้อย
นั่นแหละ
จะห้อย
มันเป็นเม็ดเออเขาขายเป็นเม็ด
เข้าเข้านั้นเลยไม่ถึงเมตรหรอกประมาณเท่านี้
เขาขายเป็นเม็ด เขาบ่ขายได้ถามสร้างขนาด เขาบ่ได้ตัดเขาทอนคนแค่ไม่เอาเด้
สวมเข้าไปครับ
เออมันมันจะประมาณเท่านี้แหละ
เออทำนี่แหละแต่ว่าผมซื้อมาเมื่อก่อนนะ ไปซื้อกับนาทูนน่ะมันมันฟ้าวเนาะกับผมจักเนาะผมก็เข้าไปถามเรื่องนั้นหมอตุ้ม นาทูนก็ใช้
เข้ามา
ทูนก็ใช้ เห็นหูผมป่ะเดี๋ยวผมเอาเอานั้น ผมเอาน้ำมัน ยังไง
เข้าไหม เข้าครับแล้วก็เอาฝานี่เข้าไป อ่ะสอง
เออ
หมุนน็อตสองตัวครับ
หรือว่าประมาณเม็ดหนึ่งนั่นแหละเนาะ ถึงเม็ดมัน
มันมันตัดต่อได้ครับนาย
ศอกหนึงก็ห้าสิบเซนเลย
มันมันมันตัดต่อได้เจ้านายเอ้ย แต่อันสร้างเพิ่นให้ผมผมว่าไปมันเป็นสามทางของท่านมันจักทาง ของท่านนะ
ทาง
อันนี้ของผมมันเป็นสามทางนี่แหละเกียรติของผมของนาทูนมันเป็นทางเดียวเด้บอกคือกันเด้ ของนาทูนมันเป็นสามเดียวออกจากไอ
นี่
ออกจากน้ำตัวนี้กับตรงสมอต้มเลยของนาทูนน่ะแต่ของผมเป็นสามทางนี่แหละ
อันนี้แก๊สเนาะ
แกดอันนาทูนกับแกดคือกัน ก็ผมสิตกใจนะมาเปิดเปิดก็เศร้าวาดนะมันคืนแล้วว่าแสดงว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า มันจะค่อนข้างยากนะครับมีน็อตสองตัวหมุนครับ
แต่ตอนนั้นผมใส่คลิปคักขนาดเลยผมนะ
โอ้แจ๋ว
<laughs> มือนั้นมือนั้นแตกเนี่ยผมจึงเล่นเป็นห้องนคร คอยตัดทีมเลยได้ตัวน่ะ
อืม อ่าฮะ
ไปหยอดกาวตาช้างอยู่บ้านไผ่
อืม
กรอกน้ำไปเปิดเบิ่งน้ำไปตลอดเลยเนาะเปิดไปเบิ่งอยู่
แมน มันอันตราย นี่ครับผมเติมน้ำลงไปครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผมก็เติมน้ำ ความน้ำก็เปลี่ยนง่ายๆครับผม ก็ไม่ยากครับ หมดไป <laughs> น้ำนี่เกือบสี่ลิตรเลยมั้งเนาะ
ว่าหอดได้หอดได้
สี่ลิตร
อันนี้ยังยังบ่ได้เผื่อไล่ตีห้าลงไป
สี่ลิตร ห้าลิตรเนาะเกือบห้าลิตรเนาะ
เออเผื่อเผื่อเขาไล่ดิ
อ๋อนี่สี่ลิตรอ่า
เออ
นี่ครับ นี่ส่วนนี้ก็นี่ครับผมเห็นไหมน็อตมันสองตัวเองครับหมุนตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยหัวกะโหลกหัวที่ครอบวาล์วน้ำไว้ตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ
พี่ควรไง
นี่ครับผมสตาร์ทรถแล้วครับผม นี่ เติมน้ำให้เต็มเนาะ วาล์ว จนกว่าวาล์วจะเปิดจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับต้องใช้เวลา ประมาณเกือบจะยี่สิบนาทีนู่นแหละครับผมแล้วแต่นะ ว่าวาล์วมันเปิดหรือยังเราก็ต้องมาจับดูว่าวาล์วเปิด ถ้าวาล์วเปิดมาตรงนี้นะครับมันก็จะมาร้อนเราบีบดูมันก็จะร้อนก็โอเคถือว่าวาล์วเปิดแล้ว พัดลมพัดลมก็ทำงานก็เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ฟองก็ยังขึ้นอยู่เนาะ นี่ อ่านี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมฟองก็
เบิ่ง ยังยังอยู่เด้อเอาที่ใส่อีกอยู่
ไม่ ฟองก็ไม่มีแล้วครับผม ส่วนนี้ก็ปั๊มน้ำก็วาล์วก็เปิดแล้วนี่ครับผมพัดลมก็ทำงานแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะวนกันอย่างนี้ครับผมวนเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม